สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆพร้อมใช้งานมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ ทนทานใช้ง่ายกว้างขวางนั่งสบายดูแลสบายเลยครับ รุ่นนี้ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้นะครับ เครื่อง 1,600 ตัว G ปี 2010 นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ผ่อน 4,100 โดยประมาณผ่อน 5 ปีนะครับ 159,000 บาทครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็ก2ใบนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว G นะครับ ปี 2010 ครับ รถสวยสภาพเดิมครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ ผ่อน 4,100 โดยประมาณนะครับ 4,000 ต้นๆนี่แหละครับ 159,000 บาทนะครับ รถสวยนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS นะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ เครดิตดีออกรถ0บาท 159,000 บาทนะครับ สนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ใครหารถใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับ 159,000 บาท ผ่อนประมาณนี้จะสดจะผ่อนสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ แต่ถ้ารถก็คือทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ไปไหนก็กว้างขวางนะครับ รุ่นนี้ขับได้สบายใจแน่นอนนะครับ โดยรวมรถสภาพพร้อมนะครับ สีสวยสภาพงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เอกสารครบ มาดูได้มาลองขับได้เลยครับ ใครหารถใช้งานนะครับ นี่เลยครับ ทนแน่นอน เรื่องความทนทานไว้ใจได้ เรื่องอะไหล่ก็หาได้ง่าย ราคาไม่แรง มีหลายเกรดครับ แท้เทียบเทียม ซ่อมเกรดไหนก็ใช้งานได้ครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ และคันนี้สภาพดีมากๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพพร้อมมากๆนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกเลยนะครับ คันนี้ราคาสภาพคุ้มๆครับ เอาไปใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ปลอดภัยแน่นอนนะครับ รุ่นนี้สวยๆครับ สภาพดีๆ มาฝากให้กับสมาชิกที่หารถใช้งานนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ห้ามถามซ้ำนะครับว่าใช่แท็กซี่หรือเปล่านะครับ เป็นรถบ้านแท้ครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่นะครับ สภาพสมบูรณ์ ภายในสวย ไมล์ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จะส่งให้ได้นะครับ จะส่งให้ถึงบ้านได้ครับ รถสภาพดีพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนนะครับ